สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน 24 ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ ในคลาส 400 cc ประกอบไปด้วย CB 400 Super 4 E-Clutch CB 400 Super Bodor E-Clutch และ CBR 400 RR ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พศ 2567 นิตยสารยังแมชชีนสื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ที่ Honda กำลังพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ในคลาส 400 cc จำนวน 2-3 รุ่น โดยจะมีการใช้โรงงานแห่งใหม่ นั่นก็คือ Honda Motorcycle เซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นโรงงานแห่งที่ 3 ของ Honda ในประเทศจีน เป็นฐานการผลิตของมอเตอร์ไซค์ทั้ง 3 รุ่น สืบเนื่องจากว่าขณะนี้ตลาดมอเตอร์ไซค์ในคลาส 400 ถึง 500 ซีซีที่ประเทศจีนนั้น มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้น Honda จึงได้มีการวางแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ในขนาด 400 และ 500 ซีซีเพื่อออกมาแข่งขันด้วย ยกตัวอย่างเช่น CF Moto 450 SR รุ่นใหม่ ขนาด 432 ซีซีให้กำลังที่สูงถึง 50 แรงม้า top speed ที่ทำได้ 183 กิโลเมตรต่อชั่วโมง QJ Motor SRK 400 RR ก็ให้พลังที่สูงถึง 44 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที อีกยี่ห้อหนึ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากก็คือ Kove มีทั้งรุ่น 400 RR และ 450 RR เครื่องยนต์ 443 ซีซี 70 แรงม้า ให้ top speed ที่สูงถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือแม้แต่คู่แข่งของญี่ปุ่นด้วยกันเองก็คือคาวาซากิ Ninja ZX4R ก็มีพลังแรงม้าที่สูงถึง 77 แรงม้า ถ้า ram air ทำงานก็ 80 แรงม้าเต็ม ก็จะเห็นได้ว่าตลาดมอเตอร์ไซค์ในคลาส 400 ถึง 500 ซีซีในเมืองจีนนั้นกำลังมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น Honda จึงได้มีการวางแผนตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา ก็คือ Honda Motorcycle เซี่ยงไฮ้จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนเมษายน พศ 2567 เป็นต้นไป ซึ่งยังแมชชีนก็มีการคาดหมายว่า CB 400 Super 4 E-Clutch CB 400 Super Bodor E-Clutch หรือ CBR 400 RR จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ และออกวางจำหน่ายในช่วงต้นปีพศ 2568 ครับสำหรับ CB 400 Super 4 E-Clutch ที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ เป็นภาพ CG หรือว่าภาพคอมพิวเตอร์กราฟิก ซึ่ง Young Machine ได้มีการทำภาพ render ขึ้นมาใหม่ โดยบอกว่ามันจะมีการปรับดีไซน์ให้ถูกใจกับคนรุ่นใหม่ทั่วโลก เพราะว่าต้องมีการส่งไปขายยังหลายประเทศ แต่ก็ยังคงมีกลิ่นอาย หรือมีรูปลักษณ์ที่โค้งมนสไตล์ดั้งเดิม ผสมผสานกัน บวกกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ 4 สูบเรียง ที่มาพร้อมกับระบบ e-clutch เช่นเดียวกับ CBR 650R และ CB 650R e-clutch ที่เปิดตัวไปก่อนหน้า ก็จะเป็นจุดขายสำคัญให้กับรถในคลาส 400 cc ของ Honda ที่จะมีการส่งไปขายอย่างทั่วโลก รวมถึงขนาด 500 cc ด้วย ส่วนรุ่น CB 400 Super Bodor E-Clutch ทางนิตยสาร Young Machine ได้มีการ render ขึ้นมาใหม่ โดยบอกว่ามีความชื่นชอบในความเป็น Super Bodor ซึ่งแต่เดิมเป็นแบบ Half Fairing ถูกนำมาจับแต่งใส่ Full Fairing เข้าไป กลายเป็น sport touring ขนาด 400 cc ที่ทรงพลัง และเหมาะกับการเดินทาง โดยบอกครับว่ามันคือลุคใหม่ของ CB 400 Super Bodor ที่ไม่เคยมีมาก่อน นอกจากนี้แล้ว Young Machine ก็มีการอ้างว่าในบางช่วงเวลา CB 400 Super Bodor มียอดขาย หรือมีความนิยมที่มากกว่า CB 400 Super 4 ด้วยซ้ำไป สำหรับยอดขายของ CB 400 Super 4 และ CB 400 Super Bodor ปีสุดท้ายก็คือปี 2022 ทั้งสองรุ่นมียอดขายรวมทั้งสิ้น 4,536 คัน อยู่ในอันดับที่ 2 ของคลาส 400 cc ที่ญี่ปุ่น แต่เนื่องจากว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นบล็อกเก่า ที่ถูกพัฒนามาตั้งแต่ปี 1992 มาจนถึงปี 2022 ครบรอบ 30 ปี มีการพัฒนาปรับแต่งปรับปรุงใหม่จำนวนทั้งสิ้น 6 ครั้งด้วยกัน และสุดท้ายต้องมีการยกเลิกสายการผลิตไปเพราะว่ามาตรฐานไอเสียยูโร 5 มีความเข้มงวดเป็นอย่างยิ่ง จึงได้มีการเตรียมแผนพัฒนาเครื่องยนต์บล็อกใหม่ขึ้นมาแทนที่ และได้มีการย้ายฐานผลิตไปที่ประเทศจีน ส่วนรุ่น CBR 400 RR นั้น จะเป็น sport full fairing ที่จะออกมาท้าชนกับคาวาซากิ ZX4R ที่กำลังร้อนแรงเป็นอย่างมากในตลาดญี่ปุ่น เรื่องราวการพัฒนาของมอเตอร์ไซค์สปอร์ต 400 cc ทั้ง 3 รุ่นของ Honda ในคราวนี้ ผลจะออกมาเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน